ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ อันนี้แม่เราถือเล่าสามตัวนะครับถ้าผู้ใดได้เบิ้งไล่ผมเล่าเมื่อวันพุธที่แล้วผมบอกหวยไทยไปซื้อผมเองก็ถือคือกันนะครับเพราะว่าหยัง มือวันจันทร์เนี่ยผมปล่อยเลขแม่นบอหกสามสองเนี่ยสองหกสามไปออกเล่าสามตัวปุ๊บวันนี้มาวันพุธผมก็เลยบอกว่าห้วยมันเหลือหกสามแปดเขาก็ซื้อซะแม่มันหรอกก็เลยพากันซื้อหกสามแปดออกสามตัวผมห้องเกือบตายนะครับ แต่ว่าถือว่าไรเราถือร้อยเดียวได้เก้าหมื่นเหมือนหกร้อย เพราะว่าเล่นหกประตูเนาะแต่ว่าไม่ได้ซื้อสองตัวกันซื้อสามแปดแล้วหกแปดอีกได้บนล่างมื้อนี้มันก็เหลืออยู่ตัวหนึ่งมื้อนี้วันศุกร์มันเหลือหกสองอยู่ตัวหนึ่ง นะซื้อแล้วล่ะยังบอกไปเลย นะครับซื้อไปแล้วล่ะหกสองแต่ว่าสามตัวผมซื้อแปด อ่าหกสองแปดกับสี่สองหกผมซื้อจังสี่มื้อนี้นะครับเนาะอ่า นั่นจดไว้ปัญญาบัน เอาแต่ละคนมีกี่ตัวโตเอา โอ้ผู้ใดว่ารอถึงเลขเยอะมือ ถ้าวันนี้คนหลายครับหลายกว่าทุกมือขออนุญาตเก็บภาพมาเนอะ เอากดกล้องกับพิษป่ะเนี่ย ครับสวัสดีวันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันนี้พี่น้อง FC มาหลายครับคอยนั่งอยู่นี่คอยมีคนถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ ใจครับผม คนหลายครับมือนี้ครับปกติคนบ่หลายมาก คนไปน้ำแปดแล้วช่วงนึง สี่สองหกกับหกสองแปดครับ อันนี้ผมจะซื้อหรอกนะครับเนาะ คือจังสี่หวยไทยเนี่ยมันจะเป็นหวยลาวเนี่ยมันจะเป็นจังสี่ถ้าผมให้ไทยเนี่ยมันจะไปออกสลับไปสลับมาเห็นบ่ผมให้หกสามมันน้องก็ออกสองหกสามออกสามตัวบันนี้งวดเมื่อกี้วันพุธมาได้หัวเหลือหกสามแปดผมเลยว่าเฮ้ยว่าจะซื้อจะพังนะผมเลยซื้อร้อยหนึ่งผมกี่ที่นะ มาที่นี่พอเลขออกปุ๊บผมมาเฮ้ยผมก็เลยห้องผมถือมันก็ได้เก้าหมื่นมาหมดละครับอ่าได้เก้าหมื่นเหมือนหกร้อยนึงคุ้มครับตลอด ถ้าสองโตก็ได้ซื้อแม่วนิดานี่เราก็ถือเป็นแสนนั่นหมดละครับ เงินลอยแลกเงินแสนนะ เมื่อนี้ก็เหลือหกสองตัวเดียวอยู่ในหันนะครับเนาะที่ขั้นออกนะครับเนาะ สิบบาทเราละแม่ย่าซื้อหลายๆมันเหมือนหลายครับ แปดผู้ใดเหมือนหลายแน่แปดเนี่ย เอาเจ็ดเก้ามีใครถือว่าเจ็ดเก้า โอ้ ครับก็คือว่าเลขเขาเนี่ย มันทั้งเหมือนสิบห้างวดมันเข้าไปสิบสามงวดรุดสองงวดก็คืองวดแปดเมื่อกี้ก็งวดหนึ่งพฤศจิกาที่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะมาท่านต่อศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแปดงวดติดก่อนหน้านี้มีไผท่านบ่ แปดงวดติดนี่ก็จะดังครับแล้วก็มาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดพอหลุดแล้วผมก็ประกาศว่าเดี๋ยวปูคัดคนหลังจากศูนย์หลุดเท่ากับกลับมาเข่าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็มาเก้าเจ็ดเก้าอีกเทื่อนึง โอ้ยนี่งวดที่เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์สองกับมาสี่หกแม่น
ว่าจะได้เก้าติดเก้าจ้ะ
โอ้ได้สามตัวป่ะแม่อ๋อลอยคูณลอยโอ้ได้เงินแสนแล้วเนี่ยนะครับ แม่เราได้ตั้งงวดที่เจ็ดก็คืองวดศูนย์สอง ใส่เมื่อแล้วใส่ใส่น้ำแปดเมื่อตี นะครับเลขเข้ามันกะหลังจากศูนย์หลุดมันกะมาเข่าเงามาหางวดก็มาหลุดอีกแปดเมื่อกี้แต่ว่ากะ มันกะดังครับโพดที่ลีแปด ดังคักดังแน่ละกะบ่มีเลย สังเกตเบิ่งว่าสามตัวหน้าสามตัวหลังรางวัลที่หนึ่งรางวัล อ่าสองตัวเนี่ยบ่มีแปดเลยเลขยี่สิบตัวตัวบ่มีแปดเขาค้างไว้แล้วนะ
แม่แม่มาให้กำลังใจวันที่สองแม่มาอาจารย์โบลง
โอ้ลงมาได้แม่บ่มีแห้ง ไปน้ำแปดโอ้เลยมาใหม่ดิครับ ประสาทเสียเลยผมนั่งไห้งาๆอยู่เหลือใจครับก็เลยไปเที่ยวไปนั่งกินเขาอยู่สะพานเทพสุดาไปจอดรถปั๊บ มันจะมีแก๊งวัยรุ่นข้างๆเพิ่นก็กำลังเว้าพื้นเลยแปดก็เห็นมาเลยวะไปใส่วะ ผมเอาโต๊ะไปนั่งปั๊บ ทำนองมาเหมือนว่าเขามาเมื่อต่อต่อย่านเขาเห็นนะว่าบักไห้แปดอยู่นี่นะ อุ้ยอันครับอันเนี้ยบ่ออกเลยเสียไปใส่แม่ มาเขาเฮ็ดจังไดดีมาสะดอกเมื่อบ่เมื่อบ่สะดอก เอาเสือมาคุ้มหัวไว้แบบนี้ครับเขาก็เหลียวมาเห็นคือเขาเอ้าอาจารย์ท่านนั่น Happy Birthday ผมเนี่ยพนะเอ้าเมื่อกี้คือว่าเอาพื้นเยอะนะ ก็เลยอวยพรให้หมอหมอก็ซื้อเค้กมาให้เป่าวันเกิดให้นะครับ ทั้งเป่าทั้งกินในใจมันลอยตีกูว่าวะแล้ว เขาจมเรื่องแปดเลยก็เลยถามอายุหมอไปว่าอายุเท่าไหร่หมอบอกว่ายี่สิบหกปีครับ เลยว่าเออตัวนี้ละอันอีกสนองนะครับถ้าเลขว่านี่มื้อนี้ก็จะเปิดเลขธูปให้เลยนะครับเนาะเอาเลขธูป วันนี้เท่าไหร่แล้วเก้า เราอาจจะเขียนให้คนดูหรือว่าให้ถามตาเพชรดูก็ได้เอ้า ไม่ใช่เพชรเสือเขียวนี่อยากได้เลขธูปนี่ถามน้ำเล่านะครับเด้อผมจะอนุญาตให้คนที่มามือนี่ถามเลขธูปผมบอกไปมันติดรุดแต่ในโซเชียลเดี๋ยวมันจะ มันจะดังอันอีกนะครับเพราะจังว่าอันนะครับเนาะเอา เพราะว่าเลขธูปผมจะปล่อยมือสุดท้ายเลยหรือว่าก่อนมือออกสองสามมือแล้วนี่ก็ยังถามน้ำพยเพชรเอานะครับเนาะ
เพชรยกมือหน่อยเร็ว เพชรยกมือหน่อยเร็วพี่เพชร
ให้เรายกมือให้กล้องกล้องไม่ต้องกลับมา
พี่สองคน
แล้วจ้าแล้วแล้ว แล้วจ้าแล้ว
แล้วเอาคุณ
นั่นนั่นท่านบอกนะ
หลุดออกมา ก็คือว่า นะครับเลขงวดนี้
ใช่ไหมได้ไม่ใช่บอกว่า
สิบสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าเลขมีเข้ามีหลุดซึ่งตัวผมเองไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับแต่ผมหูผมจะซื้อเองเราเงินมาแจกเด้อนะครับห้องให้เป็นเพียงแนวทางในการประกอบซื้อลอตเตอรี่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับเนาะหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสองนะครับ หกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสองนะครับสามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสองส่วนเลขทูบนะมันตรงตัวสุดท้ายนะครับเนาะมันตรงตัวสุดท้ายอยู่ในหันหลังนะครับเท่ากันอาจจะกะหวังอย่างเดียวเลยคันให้หกนี่ยักกลับหัวกับพ่อนะครับเนาะ คือตัวผมวันเมื่อกี้มันแปดเก้าสามมันบอกเขากลับหัวแปดหกสามเขาก็ถือได้กับเขาจะเด่นเพราะว่าตอนรับแปดมันเป็นครั้งแรกที่เลขแปดอั้นในประวัติศาสตร์คืออั้นตั้งแต่แปดศูนย์จนถึงแปดเก้าปกติจะอั้นแค่สี่คู่ที่ผมปล่อยไปนะครับเนาะซึ่ง กะดีขึ้นกันผมได้ฉายาใหม่อาจารย์น็อตตี้แปดอยู่ไหนนะครับเออย่างไปใส่ไปหูจักลูกน้องส่วนเนี่ยไอ้เขาไปย่างกาชาสารคามบ่ไอ้ไอ้คิดก่อนเด้อสนองนะใจนึงก็อยากไปย่างใจนึงก็ย่างเขาตี แปดมันเสียนะครับว่าคือตอนไปร้อยเอ็ดเด้ไปร้อยเอ็ดเลขเขาเขาเก้าเจ็ดเก้าผมย่างสิแล้ว เออมันใจเด้อันไปเมื่อนี้กับที่จังทีแล้วกันเลยย่างเขาจับได้นะครับมันบ่คือกันเด้นะครับ แต่ว่างวดนี้งวดนานี่ ผมว่าเลขเขาจะกลับมาอีหลีนักๆเลยก็น่าจะเป็นหนึ่งนี่นานะครับเพราะว่าอย่างตอนศูนย์รุดหนึ่งพฤศจิกานี่ที่หกพฤศจิกานี่เขามาเขาแค่รูดเขายังเอาบ่ได้ครับบัดที่นี่มาหนึ่งธันวาน่ะผมให้เก้ามันบ่ให้เก้าหนึ่งเน้นๆเลยมันออกเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดบนล่างงวดนั้นนะครับเนาะ มันกับประกาศซักดาเลยผมคิดว่าหนึ่งมีนานี่จะมีเซอร์ไพรส์แล้วงวดนี้ แต่คิดว่า ปูจะให้กลับมาอยู่เพราะว่าปูก็ได้คัดคนออกไปแล้วเห็นว่าคือยังเข้ามานี่ก็ยังให้คนยังสี่ละถือนะครับบางคนนี่พอถือเรียกคนโพสหน้าเฟซได้ได้เห็นว่าอาจารย์น็อตตี้ฮูขี้นะเห็นว่า อาจารย์น็อตตี้ฮูดากกันนี่โว้บอกอยากผมมาไว้ลบมูถิ่มซะเนาะหรอกเป็นฮอมูในเฟซกันเนี่ยเขาโพสด่านะครับ เพราะว่าเนี่ยละ คนที่ด่าน่ะก็แน่จริงผู้ลังคนด่ายุทธว่ากระตามคือเรานะครับเออก็เข้าใจคนอยู่คนอาจจะเหมือนหลายคนก็เลยด่านะครับคือจังว่าล่ะอีกผู้นึงมาเม่นมายังก็กูตามงวดแรกกูก็หมดเงินเลยนะครับผมก็เลยถามกลับไปว่าแล้วตอนมันเข่าคือว่าตามมันบ่ล่ะมันก็อยู่ที่ดวงของเฮาคือจังผมให้เจ็ดเก้าล่ะนั่งอยู่นี่เชื่อว่าผู้ลังคนขั้นถือกับนี่ยังอยู่นี่ ผู้ลังคนก็ถือมาหลายงวดแต่อาจารย์ให้เขาหลายๆงวดนี่ขั้นถือกับมีนั่งอยู่นี่เอา แม่บ่ บ่ถือจักเดียแม่บาดเจ็บเนี่ย ย่ามเขาถือบ่ซื้อ
เชื่ออยู่หังบ่กลับ
โอ้โห แกล้งเดียวกัน
คนลงลางค่ะ
เก้าเจ็ดนี่ซื้อวะ
เชื่อเขาเก้าทางว่าถือ มามาน้ำ
โอ้รับแปดนี่ทั้งกลับทั้งโตตีบ่ถือซ้ำ งวดมันเข่าเนี่ยซื้อทุกตัวยกเว้นเก้าเจ็ดเออซื้อได้เจ็ดเก้าบัดงวดว่าเข่านี่ทั้งกลับทั้งบนล่างได้แม่นะเออนี่ละคนเขาก็แล้วแต่ดวงนะครับ
มาหนึ่งหันเนี่ยหลวงปู่องค์ดำเพิ่นไปบอกเก่าเก่าก็เลยถือเก้าพัน
โอ
ตอนนั้น้ล่ะค่ะเที่ยเดียวนั่นล่ะอาจารย์เอ้
โอ้ยได้อยู่เท่านั้นเนาะครับเนาะ
มาหาเที่ยหกเที่ยหรอก
มื่อนี้ว่ามีหน่วยตีสติกเกอร์เนาะ
บ่มีทีมงานบ่อยู่
ครับจะ
ได้เท่านั้นล่ะ
ประกาศอีกเรื่องนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับถ้าเห็นอาจารย์น็อตตี้ add เพื่อนไปหรือว่าไปขายหวยไปแจกมันเกิดคือของปลอมนะครับอย่าไปหลงเชื่อมันนะครับเพจปลอมมันจะทักไปหาอย่าไปเชื่อมันเด้อ หลักการอย่าไปเชื่อว่าอยู่ในกลุ่มอาจารย์นะครับกลุ่มปลอมทั้งนั้นให้กดออกได้เลยนะครับเนาะกลุ่มแท้เขาไปขอเขาน้องๆดูห้องกระจกก็ได้นะครับผู้ใดอยากได้เขากลุ่มแนวทางส่วนเสือเขียวกับมาแล้วเอาผมใส่เสือสมตัวนี้อยู่ในห้องนะครับเด้อเสือเขียวมันเหมือนมือต่อมือเลย นะครับ อ่ะบัดที่นี่เดี๋ยวจะพาไหวปูละกะเอาหวยเล่าอยู่บ่บัดนี้ แต่ว่าตัวบางทีนะเขาซื้อเองตั้งหากเดี๋ยวมันจะบ่คือกันเนี่ย เออห้าน้อยปีสี่มือแม่นอแม่ นี่ของแท้แล้วนี่หูหอดน้อย เอายุดตุ๊ดกินสี่มือเนาะครับ โอ้ ครับมีแต่เล่าเนาะอ่ะสบปเล่านะครับ
เจ้ามือประจับเจ้าก็นักน้อยประจำ
ลาวนะครับก็รูดเก้านะครับวันนี้รูดเก้า แต่ว่าผมมันคืออันที่ผมบอกเนี่ยผมซื้อเอาเองเนอะอันอันนี้ยังสิเป็นเลขผม เก้าหก เก้าสอง หกสอง เก้าสี่ อ่ะมีซัมนี่แหละครับเก้าหกเก้าสองหกสองเก้าสี่ สามตัวนี้เก้าหกสองกับเก้าหกสี่ เอาทันบ่เอาไหมบ่ อ่าสองตัวมีเก้าหก เก้าสอง หกสอง เก้าสี่ เม็ดเดียวคือเก้าหกหกเก้านะครับส่วนสามตัวมีเก้าหกสองแล้วก็เก้าหกสี่ นะครับเนาะ เล่าเลยกัน แต่ว่าตัวที่ผมบอกว่าน่ะน้องเน้นตัวที่ผมบอกว่าน่ะนั่นก็ได้นะครับ แต่ละคนมีปีส่วนตัวเด้ สมมติว่ามันวิชาเรียน ก็ไปเดี๋ยวจะเบิกเนียนให้นะครับเนาะผู้ลังคนเนี่ยเวลาอาจารย์พาเบิกเนียนเอาโทรศัพท์จี้หัวยังสี่ได้ในยืนเงียนเนี่ย จี้ปั๊บหัวกับหันเมืองจักมันเห็นยังดิ อาจารย์พาเห็นยังกับเห็นน้ำเหมือนได้ยืนเงียนนะครับ อาจารย์พาสวดบัดนบในโทรศัพท์ยังสิ ลูกเต้าเหมือนกันคือทีเดียวเบิ่งอ่ะ เอาไรสดระวังระวังลูกเต้าเห็นเด้อแม่กูไปอีกแล้วเลขก็ถือ เออ ใจรักเนาะครับเนาะกะขออวยพรให้ทุกคนที่มาวันนี้กับมีโชคมีลาภนะครับเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ถือเลขไปน้ำกันเนาะกะขอบคุณที่กันยังมาอยู่นะครับคนยังสี่ล่ะเป็นตะถือเลขเป็นตะปูมันให้อยู่ดอกเพราะว่ายัง เฮาบ่ถือเลขหรือว่าจังไดเฮาก็ยังมาอยู่นั่นล่ะคนที่มาด้วยใจล่ะก็ผมก็ขอให้รวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเขาไม่ต้อง โอ้เชียงรายก็ยังมาโอ้ โอ้ เป็นไงเพิ่นบ่ถือเลขเพิ่นกับเหมารถมาพี่น้อง
ไหนไทยโคราชไทยโคราช
โคราชอยู่ไหน
ราชพี่พ่อ โคราชมีเสื้อเขียวๆสอง
เมื่อเลขออกลูกศิษย์เอกผมเพิ่นจะมารุ่นเลขนำเชื่อว่าเพิ่นแล่นล้านหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย เพราะเลขว่ามีแปดเชื่อว่าผมไม่อยากบอกน้ำเพิ่นเลยผมเหลือตนเพิ่นนะครับล้านหนึ่งนะครับแล้วเพิ่นก็ได้มาสิบสามงวดพุ่นละวะนะครับเลขวิ่งนะครับการดีขึ้นกันถ้ามันเข้างวดเมื่อกี้ งวดหน้าเขาคงบ่ขายเขาตลอดชีวิตแล้วถ้ามีแปดนะงวดเมื่อกี้มันหลุดไปยังน้อยมื้อนี้น่ะเขาไปเปิดในแอปเป๋าตังหรือว่าแอปลอตเตอรี่พัดนี่ตอนนี้เลขก็เหลือหลายบ่คืองวดก่อน งวดก่อนหายังไงก็บ่มีแปดทั้งงวดนี้เหลือหลายครับงวดนี้เหลือหลายกับลอตเตอรี่ก็ราคาถูกงวดนี้นะครับบ่แพง เลขอาจารย์แซมปล่อยแล้วนะครับแม่เนาะ เราปล่อยแปดศูนย์แปดหนึ่งผมบาทที่นี่ไม่ เหรอ หวังว่าเลขแปดไม่ย้อนเรานะงวดนี้อย่าเฮ็ดเสร็จผมเด้อ ถ้าเลขแปดย้อนหลังผมนี่ผมไห้แท้ว่าผมหยิบไปตีกองสลากเมื่อกี้ละ เพราะว่ายังซื้อบักหลายนะครับแปดศูนย์เมื่อกี้นี่ ล่างน้ำเงินเนี่ยเก้าศูนย์ซ้ำนะครับ อ่างวดนี้ก็ขอให้มีหกก็คือว่าหกสองครับกับหกตัวนี้ นะครับคือว่ามันจะมาตัวนี้นะครับส่วนหกสามนี่ผมคิดว่าเลขมันน่าจะออกตัวเก่าเพราะว่าปีหกห้านี่ อันปีหกห้านี่เลขมันออกวันที่หนึ่งอ่ะมันออกแปดศูนย์บน วันที่สิบหกอ่ะมันออกแปดศูนย์ล่างงวดนะครับเนาะวันนี้ผมคิดว่าหกสามเนี่ยจะออกล่าง นะครับว่าหกสามกับหกสอง นะแต่ว่าก็ถือเล่าก่อนละมื้อนี้นะครับเนาะเอา อ่ะมีไผเดี๋ยวถามอย่างอีกบ่ครับ บ่มีเดี๋ยวอาจารย์จะพาไหว้ปู่เนาะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปก่อนคนที่หลายเดี๋ยวพวกมือนี่ โอ้โห อาจารย์เขิน คนหลายครับมือนี้พี่น้องวันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับเนาะโอ้ยนะครับเอา แปดอยู่ไหนเนี่ย เป็นมานำหาแปดครับ อันผมมาต้านกระเจ้าโบดาผมนะงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์รุนนะเขาว่าศูนย์พ่อเขาบอกว่างวดนี้เขาว่าพี่แปดโคตรพ่อเขาบอก เขาให้โคตรพ่อมานั่งครับ หัวก็หูว่าเลขเจ้าของดังตอนเลขออกแล้วมันมีคนดังออกมาด่าหลายนะครับเฮ้ยมันดังมันนี่ตัวนี่ใจนึงก็ดีใจใจนึงก็เสียใจอยู่นะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ อันใน ติ๊กต็อก นี่เปิดมาได้เลยด่าอย่างเดียวครับเออด่าโลดงวดหน้าไปเข้าเจอไฟแท้ เฮ้ยงวดเก้าหนึ่งเข่าแล้วผมเล่นขึ้นเหมือนอ่ะไอ้ดากูวะงวดนั้นผมมาเอ้าเดี๋ยวจะพาไหวปูนะครับเนาะ อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ คันธปริตัง บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่ขอพรขอเอาเงาๆเลย